ฉันว่าก็อย่างน้อยก็มี ผู้ชายสามคนที่ช่วยฉันแหละวะ
ไม่มีใครช่วยแกทั้งนั้นแหละ
กลัวตีนที่นี่นะครับ
พาพุงพุยๆของแกออกไปจากที่นี่ซะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คุณบาดี้ค่ะ
เขาคือออฟาเธอร์นะครับ
ไหนไหน
ขอร้องล่ะ
แม่หนู
ถ้าจะมีอะไรกันก็มีปัญหากัน
เจ้าจะ
ได้หรือเปล่า
เอาอะไรมาสู้กับข้านะไหนสิเมื่อกี้มันคืออะไรที่เจ้า
อาจจะต้องเป็นนอกเมืองนะคะ ที่มี
ที่เจ้าชูขึ้นมา
ไปถึงออลฟาเธอร์ไม่รู้จักไม้กางเขนสินะ โดนเผาไปตั้งกี่ครั้งแล้ว
มันทำให้ข้าอ่อนแรง
ดังนั้นก็ย้ายพุงพุยๆของแกออกไปจากเมืองนี้ได้แล้ว
ไม่ต้องแล้วเนี่ย
ไว้เจอกันนะ
ไป
ครับ
ไฟไหม้ซาลูน
รีบรีบนะ
ทุกคน
ช่วยดับ
ออกก่อน
ดับ